ปัจจุบันอยู่นี้เป๋นเจ้าอาวาส เป๋นเจ้าคณะอำเภอหางดง รายการนี้มีเป๋นประจ๋ำทุกวันทุกวัน ในเวลาเดียวกั๋นนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ต้องขอขอบใจ๋นักๆ ขอบใจ๋หลายๆ ต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนเน้อ ตี้มีน้ำจิตน้ำใจ๋ในรายการธรรมะ ได้ถ่ายทอดธรรมะหื้อแก่ญาติแก่โยมตี้อยู่ตางบ้านตางจอง โอ้ แฟนธรรมะ ต๋อนเวลาบ่าเดี่ยวเนี้ยมีนัก มีนัก เฮาก็ว่า เออ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นถ้าจะหลับบ่ตื่นหรือก้า ผลปรากฏว่าตี้ปบตี้ปะตี้อู้ตี้จ๋าก็เป๋นคนเฒ่าคนแก่ผู้มีอายุตังนั้น เปิ้นก็บอกว่า ฟังต้านพระครูกู้เจ๊ากู้เจ๊า <laughs> รายการปกิณกะธรรมะ ต้องขอขอบใจ๋เป๋นอย่างมาก เอาละ ต่อไปเฮามาไหว้พระสวดมนต์ แล้วเฮาได้ถวายเป๋นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาต่อไป พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป๋นตี้ปึ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป๋นตี้ปึ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป๋นตี้ปึ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริวัฑโฒ สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะปุสสะ นะมัตถุ ทะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มาระเสนะปะมัตถิโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสปัสสะ นะมัตถุ วิปมุตตัสสะ สะปะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะนูทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชะนา อภิสุณา มะหันตา วิตสารทา วิหิตัง เทวมนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตมัง วิชชาจรณะสัมปันนัง มะหันตัง วิตสารทัง วิชชาจรณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปะนัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพภัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัม ปีติ ปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเต เต สัพพทักขิณา มุนินา สัมมัตถคตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง กิลาเน ทุกขิเต ติสวา โพชฌังเค สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคา มุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาภิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหาวุฏฐาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต โดยพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ โดยบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจิตตี้ตั้งมั่นเป๋นสมาธิ อาตมาขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ต้านได้ทรงหายจากอาการพระประชวร มีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดั้งเดิม ขอพระองค์จงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้ 120 พระชรรษายิ่งๆ ขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือน เรื่องฟ้าเรื่องฝน มันบ่แน่บ่นอน มันสัญจรตกไปเรื่อยๆ บ่าเดี่ยวนี้ไปตังภาคใต้พ่อง และตังอีสานเหนืออีสานใต้พ่อง ตังเหนือเอาพ่อง มาเถิงเจียงฮายละปูนนี่ละนะ มีฝนตก มีลมกรรโชกแรงเนี่ย แต่นับตั้งแต่ตะวามาจ๋นเถิงปัจจุบัน ก็บ่มีรายงานฝนตก ประก๋านสำคัญตี้หนองตองและใกล้เคียง นับตั้งแต่ตะวามาจ๋นเถิงปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ ญาติโยม อากาศตะวาอบอ้าวร้อนมาก 40 องศา ปัจจุบันนี้ก็ 18 องศา ฉันข้าวงายเสร็จเรียบร้อยตะวา ก็ไปเจริญพุทธมนต์ตี้วัดเขตคิชวาส พร้อมคณะสงฆ์หลายสิบต๋นหลายสิบองค์ ศรัทธาเปิ้นแป๋งกุฏิก้า สร้างถวายกุฏิหื้อแก่สงฆ์ สงฆ์ก็มอบหื้อเจ้าอาวาส โอกาสเวนตาน ประเคนวัตถุปัจจัยไทยธรรม ตุ๊เจ้าหื้อปอน อาตมาหื้อโอวาท เรียบร้อยแล้ว แผ่เมตตาวันตาหลวงวันตาน้อย ก็ฉันเพล ฉันเพลเสร็จเรียบร้อย อาตมาก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับญาติพี่น้องเดียวกั๋น ตี้อยู่บ้านอ้อย ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ตั้งใจ๋จะไปเมื่อเจ๊าอะนะ ติดสวดเลยได้ไปต๋อนบ่าย มันเป๋นบรรยากาศตี้มีความสุขเนอะ ไปปบหมู่น้องๆ ญาติกาวงศาปู่ป้าน้าอา คือบ้านอ้อยเนี่ย ปี้น้องเดียวกั๋นเนี่ย คิดเป๋นเปอร์เซ็นต์ 95 อีก 5 เปอร์เซ็นต์เป๋นคนต่างถิ่นเปิ้นมาอยู่ ไปปะลูกปี้ลูกน้อง หมู่ปี้น้องเปื้อนพ้องเดียวกั๋น มันดีอกดีใจ๋ แล้วก็หันละเอกละอ่อน ตึงญิงตึงจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋นไปกั๋นมา ก็ได้ถามว่านี่ลูกใผ นี่ลูกใผเนาะ <laughs> คือญาติปี้น้องเนี่ย ญาติโยม ถ้าเฮาต่างคนต่างอยู่ไปมาหาสู่กั๋นนี่นะ หมูกี่ปี๋นะ จะเป๋นจะต๋ายจะร้ายจะดีอย่างใดก็จ้างเต๊อะ ปี้น้องบ่ดาย บางคนกึ๊ดอย่างอี้ เฮาจะต้องกึ๊ดเถิงเจ้นลูกเจ้นหลานเจ้นเหลนเฮาญาติโยม ในยุคปัจจุบันเนี่ย เฮาจะหันได้ว่า ละเอกละอ่อนเนี่ย จะบ่ฮู้จักว่าใดเป๋นญาติผู้ใหญ่ญาติของตั๋วเอง มันเป๋นเรื่องตี้ขบขันเหมือนกั๋น สถานีตำรวจสถานีนึ่ง ก่ำลังเอาหมู่ตี้ชกต่อยกั๋นบุบกั๋น จับยับมาแล้วก็มานั่งสืบสวนสอบสวน คนนั้นก็โทรบอกแม่ป้อมา คนนี้ก็บอกป้อแม่มา ป้อกับแม่สดขึ้นไปบนโฮงพัก เออ สูมีอย่างนี้ มาอย่าง โอ้ แล้วก็มาอย่างอ่ะ <laughs> มาอย่าง ไอ้ลูกคนดีเนี่ยก็เกิดเรื่อง แล้วเฮาเนาะ อย่างเดียวกั๋นนั่นแหละ เป๋นว่าลูกปี้ลูกน้องฟัดลูกกุยกั๋น โดยบ่ฮู้จักกั๋น เพราะละอ่อนวันนี้ มันบ่ได้ไปมาหาสู่ซึ่งกั๋นและกั๋น ไปเฮียนก็พักเวียงเอี้ย ไปพักหอเอี้ย จ๋นปริญญาปู้นเนี่ย ไปแอ่วก๋างค่ำก๋างคืนอย่างนั้นอย่างนี้ บ่ฮู้จักกั๋นละ ปี้น้องเขม่นกั๋น เป๋นคู่อริกั๋น หวดหัวกั๋น เปื้อฮู้ก็ เออ ลูกปี้ลูกน้อง หัวล้าง หัวล้างข้างแตกไป นะ มันมีเรื่องนัก ญาติโยมตังหลาย มีอะหยังเอาไปหากั๋นเนี่ยมันม่วน มีหยังก็กิ๋นตวยกั๋นไป เลี้ยงกั๋นไป ฉะนั้นท่านตังหลาย สิ่งเหล่านี้ฝากเน่อ จะไปขาดปี้น้อง เฮาต้องไปมาหาสู่กั๋น หลังจากตี้ไปตี้บ้านอ้อยแล้วต้องรีบกลับตะวา รีบกลับ ก็ค่ำมาก็ไปบรรยายธรรม ในงานศพของสาธุเจ้าหลวงป้อบุญศรี อายุได้เถิง 83 84 ปี๋แล้ว คนเฒ่านี่ก็จากโลกไป คณะสงฆ์ขุนคงศพแม่ข้าก็ทำบุญเป๋นเจ้าภาพกับญาติกับโยม ก็ใจ๊เวลานั่งเทศน์เดี๋ยวประมาณ 20 กว่านาที เพราะจากนั้นจะไปวัดป่าชี่ ก็หนตางสันป่าตองแม่วางปู้นเนาะ ไปเถิงญาติโยมต๋ามก๋ำหนดเวลา 9 โมงเมื่อคืนเป๊ะ ไม่มีใครเบี้ยวใคร ไหว้พระสมาทานฮับศีล อาราธนาธรรม อาตมาก็เทศน์ เทศนาใจ๊เวลาเหมือน 30 กว่า 40 นาทีก็จบ แล้วก็กลับวัดหนองตอง มาเถิงตี้วัดนี่ก็เกือบ 11 โมง นี่ก็คือภารกิจตี้ต้องฮับ ต้องฮู้จักหน้าตี้ของตั๋วเอง ว่าเฮาเนี่ยมีหน้าตี้อย่างใด เมื่อมันบ่ติดขัดด้วยสิ่งอันอื่นอันใดตี้จ๋ำเป๋น เฮาก็ต้องปฏิบัติไปต๋ามหน้าตี้ของเฮา ญาติโยม อาตมาถือว่าหน้าตี้เป๋นสิ่งตี้สำคัญยิ่ง วันนี้เมื่องายคงจะไปตี้สถานศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม มีรถแมคโคร รถเกต รถไถมาปรับตี้ปรับตาง หื้อมันเรียบร้อย ในวันนี้เพราะใก้งานปอยหลวงมาละ วันตี้ 20 เมษายน พุทธศักราช 2568 เฮาจะต้องเตรียมสิ่งนั้นเตรียมสิ่งนี้ ขอโต้ษ จะไปใค่ขี้ล่นหาขอน เมื่อบ่เจ็บต๊อง บ่ปวดต๊อง ตึงบ่ถามหาห้องน้ำห้องส้วม เอ้า เจ็บต๊องจะออกแล้ว ห้องส้วมมีไหน ห้องน้ำมีไหน ห้องน้ำมีไหน มีไหน เอาละ เดี๋ยวไปว่าใค่ขี้ล่นหาขอน อย่าปล่อยปะวันเวลาผ่านไปผ่านไปโดยไร้ค่า เพราะเวลานั้นทุกลมหายใจเข้าออกมันมีคุณค่าต่อชีวิตต่อร่างกายของเฮา ฉะนั้นญาติโยมในวันนี้จะออกปฏิบัติหน้าที่บ่ายโมง ก็จะไปประชุมเพลิงสรีระร่างกายของหลวงปู่ คุณครูบาบุญศรี อดีตเจ้าอาวาสตี้ป่าจ๊า ตำบลขุนคง สบแม่ข่า ก็คงจะปิ๊กมาบ่เนาะ สัก 3 โมงเย็นเนาะ 4 โมงปู้นเนาะนะ ระยะนี้ญาติโยมก็หื้อตุ๊เจ้าศรัทธาออกนิมนต์หัววัดตะปาตะวาไปอำเภอสันทรายเน่อ สาธุเจ้าอำเภอสันทราย ตี้หัววัดเก่าแก่ไปเถิงกั๋นแถม หนองบ่าเจ๊า เป๋นตี้สุดไก๋ของอำเภอสันทราย หนองจับนี่ก็ไปหลายเตื้อละนะ ตังอำเภอดอยสะเก็ดกา อำเภอแม่ริมกา อำเภอแม่แตงกา ไปกู้ตี้อะเน่อ ญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย คนเฮาอยู่ตวยกั๋นเนี่ยในสังคม เฮาก็ต้องมีมิตรมีสหาย มีคนตี้ฮู้จักมักคุ้นกั๋น เหมือนกับญาติโยมเป๋นแฟนรายก๋านธรรมะเนี่ย ก็เป๋นมิตรเป๋นสหาย เป๋นมิตรแห่งธรรมะ ไปตี้ไหนไปปบไปปะกั๋น สวัสดีเจ้าหลวงป้อ ฟังตลอดเน่อ อย่างคืนแล้ว ตี้น้ำทงลงมา โยมวิไลนวลศรีเนี่ย คุณสุธรรมทองคำ บ้านสันก๋าง ดอนแก้ว สารภี เอา ข้าเจ้าฟังหลวงป้อเตสน์เป๋นประจ๋ำเน่อ ร่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาเป๋นอย่างมาก เป๋นอย่างมาก ขนาดสมัยครั้งพุทธกาลเนาะ ตี้เฮาเกยอู้เกยจ๋ากั๋น พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาเนี่ย เปิ้นเป๋นมิตรเป๋นสหายกั๋นในตางตี้ดี ตางตี้ถูก ตางตี้ควร จ๋นว่าสารีบุตรโมคคัลลาได้เป๋นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า สารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลาเป๋นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าเบื้องซ้าย พระสารีบุตรนี่ญาติโยมเดิมเนาะ ก็จื้อว่าอุปติสสะ ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะแม่เนาะ อุปติสสะ พระโมคคัลลานั้นเดิมจื้อว่าโกริตะ ทั้งสองนี้เป๋นเปื้อนฮักกั๋นเนาะ เป๋นเปื้อนสนิทกั๋นเป๋นอย่างมาก เล่นตวยกั๋น ศึกษาหนังสือหนังหาก็ตวยกั๋น ปรึกษาหารือกั๋น ไปเฮียนสำนักเดียวกั๋นตวย จะกิ๋นก็กิ๋นตวยกั๋น เป๋นเปื้อนป๊องมิตรสหายตี้ดีมากๆ ในจิตใจ๋ตังสองคนบ่จวนกั๋นนอกรีตนอกรอย บ่ใจ้ว่าจะจวนไปตางตี้บ่ดี เปิ้นจะเป๋นมิตรเป๋นสหายกั๋น ในตางตี้ดี มีครั้งนึ่งนั้น ตังสองจวนกั๋นไปดูมหรสพไปตวยกั๋นนะ ตึงอุปติสสะ ตึงโกริตะนี่นะ ก็มีความสุขต๋ามประสาของลูกคนมีสตางค์อะเนาะ ต๋อนแรกแล้วก็ชอบอยู่ แต่ไปดูบ่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปหลายครั้ง ทั้งสองคนก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา บอกอะ แต่ดูไปก็บอกอะนะ บ่อยากตี้จะผ่อจะคอยละ จึงได้มีความคิดใหม่ๆ เกิดขึ้น ในจิตในใจ๋ของทั้งสอง ว่าเปื้อนเหย เฮามาทำอย่างเนี้ย ไปดูละคร ไปดูหนังเนี่ย มันบ่เกิดหยังขึ้นมาสักอย่าง เฮาทั้งสองควรจะแสวงหาความหลุดพ้นแห่งชีวิต บ่ต้องมาเวียนว่ายต๋ายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้อีก ทุกคนต่างก็กึ๊ดอย่างอี้ ญาติโยม กึ๊ดเอาสิ่งตี้เป๋นสาระ เป๋นประโยชน์ต่อชีวิต ตี้จะทำหื้อชีวิตของตั๋วเองนั้น ต้องป๊นตุ๊กข์ ป๊นเกิดแก่เจ็บต๋ายหื้อได้ เนี่ย เปื้อน อย่างเปื้อนเฮาตึงวันนี้ยังว่าเนาะ <laughs> เจ๊าบ่เจ๊าแจ้งมา ขวายงามมา ไปบ่ ตี้เก่าปู้นน่ะ <laughs> ตอนก็ตี้เก่า เมื่อแลงก็ตี้เก่า เอาก้าสิ่งเสพติด เหล้ายาปาปิ้ง สะปะสะเปด เล่นก๋านพนัน ชวนกั๋นไปในตางตี้บ่ดีบ่งาม เว้นเหียเน่อ ป้อออกแม่ออกอย่าเว้นเนี่ย มันบ่ดีนะ มันบ่ดี เว้นเนี่ย แล้วก็ความดีอย่าได้ไปเว้น อันนี้ตุ๊เจ้าขอฝากไว้ เอาละเนาะ อู้จ๋าไปมาเป๋นเวลาพอสมควร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พบกั๋นใหม่ โอกาสหน้าเจริญพร